ครับในเรื่องอาการของผู้ป่วยพาร์กินสันที่ คนส่วนใหญ่เข้าใจนะครับ มักจะมองในเรื่องของผู้สูงอายุนะครับผมที่เดินเข้ามาช้าๆ อาการสั่นเป็นอาการหลัก ซึ่งส่วนใหญ่เรามักจะเข้าใจว่าอาการสั่นเริ่มที่ข้างเดียวของมือใช่ไหมครับ แล้วก็สั่นเวลามืออยู่เฉยนะครับ แล้วก็ลำตัวโค้งงอนิดๆ จริงๆ อันนี้ก็เป็นความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับผม แต่มันเป็นเพียงแค่อาการส่วนหนึ่งของผู้ป่วยพาร์กินสันถ้าเรามองโดยภาพรวม แต่มีผู้ป่วยอยู่กลุ่มหนึ่งที่เขาไม่สั่นนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยจริงๆเนี่ย 30-40% เลยทีเดียวที่เขาไม่ได้สั่น แต่เขามาด้วยอาการที่แข็งเกร็งด้านใดด้านหนึ่ง ไม่สั่น ตัวเกร็งๆเดินช้าๆ บางทีเวลากลุ่มผู้ป่วยเหล่านี้เขาไปพบแพทย์โดยทั่วไปเนี่ยแพทย์อาจจะไม่ได้นึกถึงโรคพาร์กินสันก่อน กลุ่มผู้ป่วยเนี่ยอาจจะถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคของไหล่ติด เป็นโรคของเอ็นอักเสบ การวินิจฉัยของกลุ่มผู้ป่วยเหล่านี้ค่อนข้างช้านะครับ จากสถิติที่เราเก็บนะครับที่ศูนย์พาร์กินสันโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เนี่ยพบเลยว่า กลุ่มผู้ป่วยพาร์กินสันที่มีอาการเริ่มก่อน 50 ปีและไม่สั่นเนี่ยกว่าจะได้รับการวินิจฉัยเนี่ยบางทีช้ามากกว่า 2 ปี
ค่ะปัจจัยเสี่ยงของผู้ป่วยพาร์กินสันอายุน้อยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัจจัยทางพันธุกรรมค่ะ ซึ่งอาจจะมีประวัติครอบครัวหรือไม่มีประวัติครอบครัวก็ได้ ก็เลยเป็นที่มาของโครงการเฉลิมพระเกียรตินี้ในการตรวจทางพันธุกรรมในผู้ป่วยพาร์กินสันอายุน้อย ที่น้อยเนี่ยหมอหมายถึงอายุน้อยกว่า 50 ปี สิ่งที่ประสาทแพทย์ของศูนย์เราทำก็คือเราซักประวัติตรวจร่างกายเพื่อยืนยันการวินิจฉัยว่าเป็นโรคพาร์กินสันนะคะ แล้วก็ซักประวัติทางครอบครัว คนที่มีประวัติครอบครัวก็จะมีความเสี่ยงในการเกิดโรคพาร์กินสันทางพันธุกรรมมากกว่าค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะส่งผู้ป่วยไปให้พบกับแพทย์ทางพันธุศาสตร์ เพื่อที่จะได้คัดกรองประวัติครอบครัวอีกครั้ง แล้วก็ให้คำปรึกษาก่อนที่จะทำการเจาะเลือดเพื่อตรวจทางพันธุศาสตร์ค่ะ
หลังจากที่ผู้ป่วยเนี่ยได้รับการตรวจคัดกรองแล้วก็ประเมินจากแพทย์ทางด้านโรคพาร์กินสันแล้วนะครับก็จะมีการเก็บตัวอย่าง ซึ่งตัวอย่างเนี่ยจะเป็นเลือดนะครับซึ่งใช้ปริมาณเพียงแค่ หลอดเลือดเดียวนะครับประมาณ3 cc หรือประมาณ1ช้อนชาเท่านั้นเอง หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะนำตัวอย่างเนี่ยเพื่อเข้าทำการวิเคราะห์ โดยใช้การตรวจทางด้านพันธุศาสตร์เนี่ยด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยสามารถที่จะทำการตรวจยีนต่างๆเนี่ยได้พร้อมๆกันเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ หลังจากที่ ได้ข้อมูลนะครับทางพันธุศาสตร์แล้วเนี่ยจะต้องมาผ่านการวิเคราะห์ผลเพิ่มเติมอีกขั้นหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะต้องอาศัยเครื่องมือต่างๆ แล้วก็องค์ความรู้ทางด้านพันธุกรรมนะครับ
ผลทางพันธุศาสตร์เนี่ยก็จะมีส่วนช่วยในการที่เราจะรู้การวินิจฉัยที่ถูกต้องนะคะ ลงไปถึงระดับทางพันธุศาสตร์เลยว่าเป็นจากอะไรนะคะ แล้วก็เรารู้การกลายพันธุ์ของยีนนะคะทำให้เราทราบว่าเราวินิจฉัยได้ถูกต้องนะคะ นอกจากนี้เรายังทราบการพยากรณ์ของโรคได้นะคะ เพราะว่าการกลายพันธุ์บางอันในโรคพาร์กินสันเนี่ยจะสามารถบอกได้ว่าจะมีการดำเนินโรคที่เร็วหรือช้าที่ต่างกันค่ะ โครงการนี้เนี่ยทำให้ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงการตรวจด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงได้ โดยทางโครงการเป็นผู้ดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมดค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่เราอยากจะทำในโครงการนี้ก็คือว่าวินิจฉัยผู้ป่วยได้เร็ว คนไข้หนึ่งคนที่เป็นพาร์กินสันส์เนี่ยนะครับส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ได้ 20-30 ปีเลย แต่สิ่งที่สำคัญในปัจจุบันคือเราต้องการให้เขาอยู่ด้วยคุณภาพชีวิตที่ดี การที่ให้เขาอยู่ในคุณภาพชีวิตที่ดีได้ก็คือรักษาเร็วตั้งแต่อาการเขายังน้อย เพราะฉะนั้นเราไม่รอให้คนไข้อาการเยอะๆเริ่มหกล้มละต้องนั่งรถเข็นแล้วค่อยมารักษาอะไรอย่างนี้ไม่เอานะครับผมคุณภาพชีวิตเสียมีผลต่อสังคมอะไรต่างๆนะครับประโยชน์ในเรื่องของการรักษาเร็วในโรคพาร์กินสันนี่สำคัญมากสำคัญต่อพวกตัวผู้ป่วยเองสำคัญต่อครอบครัวของผู้ป่วย จริงๆมีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับของโครงการที่สำคัญอันนี้และยังเป็นพระราชกุศลนะครับต่อในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้วยนะครับหมอเองก็พยายามทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดนะครับผมแล้วก็มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการพระราชกุศลนี้ครับผม
ค่ะก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการดีๆแบบนี้ โดยเป็นโครงการที่เราช่วยเหลือผู้ป่วยนะคะให้สามารถเข้าถึงการตรวจวินิจฉัยที่ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะและได้ถวายเป็นพระราชกุศลในหลวงรัชกาลที่ 10 ค่ะ สำหรับผู้ป่วยโรคพาร์กินสันอายุน้อยที่มีความสนใจในการตรวจทางพันธุกรรมนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์โรคพาร์กินสันและกลุ่มการเคลื่อนไหวผิดปกติ ตึกสทชั้น 12 โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย หรือเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ www.chulapd.org ค่ะ